สวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับคนมีโชค
โอ้ยเป็นยังโรคบาด
ว่าว่าก็ไอ้นี่เมียสั่งมากหนามาให้
ฮะ
มันเหี่ยวโพดว่าซั่น
โอ
อืม
ห้น้ามันเหี่ยวมันอายุริ้วรอยมันมีเขาได้สั่งมากหนาไม่ร่อง
ครับ
อืม
อืม
แล้วดีบ่บัดนี้ดีบ่
เย็นอยู่แต่ว่าความหมายคือมาร่องย่ำให้ถ่ายคลิปแต่นี่
อืม
คือให้ร่องย่ำถ่ายคลิปแต่นี่น่ะปากติงแห้งก็บ่ได้ตอนนี้นั่น อืม
อืม
โอ้ย โอเค
หามาดิอดสาฟังเอาเถอะ
ครับ เออ
อืมจริงเลยที่วิโสกดิ
เพิ่นเอฟ ซี สิฟังเขารู้เรื่องบ่ล่ะ
รู้เรื่องคือเก่า
บ่เอาเอาเอาจัดไป
รู้เรื่องอยู่ดอก เอา
วันนี้เห็นเปลี่ยนจังซี่ ได้ไปตามอีกไป เลข อ่าฮะสายเขมรลึกลับน่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ตอนแลงๆครับตอนเช้าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
บ่
ครับเดี๋ยวสิเข้าไปหาตอนแลงๆครับ
โอ้ยงัดมาให้ได้เด้อเม็ดเดียวแต่นี่สองงวดติดนี่มักแห้งแล้วล่ะไปงัดมาให้ได้เด้อ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่อ่าบอกว่าอย่าลืมตาม
บ่เขาเจ้าว่างไหนเขาเจ้าว่าเขาเจ้าให้ความสนใจหลายนี่เพราะว่า
แม่นบ่
เฉพาะช่องผมมีคนเบิ่งเกือบแสนแล้วเด้ เขาเจ้าให้ความสนใจหลายเด้
อ่า พระเขมรลึกลับนี่บ่
แม่น
โอ้ยก็สนใจอะเนาะเม็ดเดียวแตกไผสิบ่สนใจเนาะ
เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกงวดวันหนึ่งให้สิบหกว่าต้องกลับพร้อมเนาะ
อืม
อืม ว่ามันเหี่ยวแล้วบ่เนาะบัดนี้ บัดนี้ ประเด็นของคลิปนี้ก็คือเฮาสิมาเว้าเรื่องตัวเลขของสัปเหร่อเอก
อืม
ครับผม
เรื่องเรื่องข่าวเด้
สับละเอกบ่
แม่นว่าเรื่องข่าวนี่เด้นี่เด้
เออ
เดี๋ยวได้ถาม
อ๋อหนึ่งหกแปดนะ
ไอ้ถามเนี่ยเบิ่งเบิ่งในกล่องอีกอย่างหนึ่งคือคนถือไฟลวกนี่
ฮะ
อืม เนี่ยเขาเอิ้นมาร์กหน้า
อืมโอ้
เนี่ยเนี่ยสั่งมาให้
โอ้
เป็นสินค้าตัวทดลอง
โอ้
ที่ไปที่มา เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลาย ว่า ใจบุญได้ผัวเฒ่าแถวว่าซั่น
ไม่จะเศร้าเนี่ยถอเว้าเรื่องอื่นเนี่ยถอเว้ย
อืม
นี่เว้ายังเลี้ยงเท่าๆเท่าๆอยู่นี่เว้าเลี้ยงเลขซับเบลอเอกนี่
เอา สับเปลือเอกแล้วครับเนาะ
อืม
งวดว่างหันเม็ดที่มั่นใจที่สุดหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ครับ
กับมาเข่าหนึ่งหกนี่เด้
ครับหกหนึ่ง
ผู้ใดตัดหน้าตัดหลังเรียนคือได้นะ
เนาะ ครับ
เอาง่ายๆท่านรถ
ครับ บานนี้เมื่อเช้านี่ พอเราอยู่หน้าร้านมอไซค์ขี่จักรยานไปผมย่างไปซื้อไอ้ปลาท่องโก
ว่า อืมอืม
ไปแม่ไปแม่ว่าซั่น
ไปยังล่ะ
ให้เรื่องเลขว่าซั่น
บ่
ครับเอาขี่จักรยานย่อยๆมา เลขหยังเหรอว่าซั่นพูนพูนทิมไม่พูนว่าซั่น
โอ้ เพิ่นก็มานี่ล่ะมาให้สัมภาษณ์อยู่นี่ล่ะเลขได้แล้วเด้อว่าซั่น
จังหวะ
อืม
อืมเลขได้แล้วเด้อว่าซั่นเลขเพิ่นว่าก็ถือว่าแน่นอนอยู่ดิ เอฟ ซี ก็ว่าว่าตามซับเลยเอกให้แน่หลายอยู่
เออ แต่ว่าเราคือส่งฝ่าวเนี่ยเมื่อเช้า
โอ้มื้อนี้งานหลายคนตายหลายว่าซั่นสิได้ไปเผาหลายศพว่าซั่นว่า
ครับ อืม
อืม บอกว่าคือมักเผาคักแน่แต่ไปเผาเถียงหน้าตู้นั่นให้แน่เด้อว่าซั่นดอก อืม อืมไปสอนปลาซิวชื่อกับมาให้กันว่านี่ไหมไปสอนปลาซิวหัวหมวกน่ะ
เออ เออ
มาจมมาว่าจังสั้นวางสิก็เลยว่า สัปเหร่อเอกข่อยฮู้จักสัปเหร่อเอกเป็นการส่วนตัวแล้วซั่นดอกเจ้าระวังให้ดีนะนักเผาคักได้นี่ซั่นดอก
บ่
อืม
ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
อืม
ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
โอ้ยก็อย่าว่าเลี้ยงถ้าปลาซิวมันขึ้นมาดอกอืม
ธรรมดาเด้ปลาซิวเราเลี้ยงไว้
บัดนี้ตัวเลขเล่านี่ เราบอกว่าเที่ยวก่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ
เที่ยวนี้เราว่า พันเปอร์เซ็นต์
ฝันแล้วไปฝันไป
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ทันคักแต่ว่าตัวเลข
อ่า
อืม
ได้แล้วเพิ่นว่าจังซั่น
อ๋อ
อืม
อืม
บ่ทันคักปานใดดอกว่าซั่นแต่ว่าตัวเลขได้มาแล้วโชว์ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ครับ อืม
เห็นเห็นปะ
เห็นเห็นครับเห็นเห็น
อ่าสามศูนย์เจ็ดนะครับมีสองหางสามศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สอง
ครับ
ครับ บัดนี้เป็นยังไงเมื่อเช้านี้ แกได้เว้าความฝันให้ฟังคร่าวๆบ่หรือจังได เพราะเราส่งฝ่าวๆไหมขี่จักรยาน
เพิ่นสงวนสิทธิ์
ฮะ
มื้อเช้านี่สงวนสิทธิ์เด้อว่าซั่น
บ่
ไอ้สงวนสิทธิ์เด้อซั่นเราว่า
โอ้ รอบนี้บ่
บ่ฝัน
บ่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เว้าความฝันน่ะนะแต่ว่าเอาแต่ตัวเลขไปก่อนว่าซั่น
ครับ อื
อืม
ม
เอออันนี้กันในว่าซั่นแล้วว่า
ครับ แล้วเราสิมาให้ให้สัมภาษณ์อีกบ่ช่วง
มามาอีกจักสองสามมื้อ
ครับ
อีกสองสามมื้อสิเอาตัวเลขมาให้ลูกพี่ว่าซั่น
ครับ
อืม
แต่ว่ามื้อเช้ามาคือเอาตัวนี้มาฝากไว้ก่อน
อืมถือว่าเป็นเลขสวยเด้ เลขสวยเลยล่ะนี่สองเจ็ดเห็นไหม สองเจ็ด
เจ็ดสี่สองสองเจ็ดเนาะ
อืม แม่นแม่นเลขสวย อืมไป
เด่นอยู่ได้เลขสองงวดนี้
ไปตรงกันกับหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นให้มา
ครับ
ที่เพิ่นเข้ามานะเพิ่นให้ถือมาหลายงวด
ครับ
อาจารย์ก็ได้แต่ว่าเพิ่นหังบ่ให้เอาเลขเพิ่นลงช่อง
อืม
อืมเพิ่นก็โทรมาให้หลายเจ้าล่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มาตรงกันพอดีกับเจ็ดสอง ถือว่าเลขเจ็ดสองนี่ก็งามเยอะดอกไว้
เอ้า
ว่าได้ก็ได้
มื้อวานนี่เด้ที่เฮาไป บวงสรวงมา
อืมอืม
เด่นที่สุดที่อ่าแม่ผู้ปู่ดำเพิ่นให้มา เลขสองเนี่ย
อืม
เด่นที่สุด เนี่ยมีติดได้นี่ติดสองแม่นบ่
อืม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 
เลขสองเด่นที่สุดอย่าลืมว่าแม่ผู้ถ้าบอกว่าปู่ดำถ้าบอกว่าตัวไหนเด่นที่สุดเนี่ยตัวนั้นมาเด้
อืม
ครับเพราะฉะนั้นนี่สวยเด้นี่ ถ้าให้มักก็
อืม
เนี่ยถือว่าถือว่าแต่ว่าบังเอิญอีกอย่างหนึ่งคือ ซี่นี่แม่ผู้พันตัดได้บัดนี้
อืม
มันก็สิเหลือเลขสองตัวนะครับแม่ผู้ตัดเข้ามาทุกงวดทุกงวดทางงวดนี้ตัวตัดก็อยู่อีกนี่
อืม
คู่นี้สิเหลือเลขสองตัวนึงเด้
อืม
น่าคิดอยู่ดิเนาะ
ครับ
จักลาบันห้าแม่ครู่ไปท่วงน้ำห้าสัปเหร่อเอกเป็นผู้งัดขึ้นมาอีกคือบางหัน
สี่นี่วะ คันเฮาบ่มักสี่เนาะ
ครับ
คันว่ามักสี่นี่ก็เอาศูนย์มาใส่ลากศูนย์ลงมานี่เลย
อืมเอาว่าพากลางแล้วบ่
คันแม่นเอามาผ่ากลางเลยผ่ากลางเท่านั้นเด้
ครับ
เอามาใส่กลางเท่านั้นคันยกสี่ออกเอาศูนย์ใส่เลย เข้ารวดเลข
อืม
ว่าเพื่อนนี่ว่าเพื่อนเลขนี่ได้มาสุงวดถือให้ว่า ในความคิดเจ้าของน่ะถือสุงวดนั่นน่ะแต่ว่าบัดนี้ เพิ่นเอามาซื้อเพิ่นไป มักเลขของน่ะถือสุงวดนั่นน่ะแต่ว่าบัดนี้ เพิ่นเอามาซื้อเพิ่นไป มักเลขทั้งอื่นบัดซื้ออีหลีน่ะ
โอ้ก็ได้ไปแต่ละหม่องมาเนาะ
มันก็ส่งเป็นตึงๆขึ้นเรื่อยจังซี่วะ เนาะ เป็นส่งตึงๆขึ้นเรื่อยจังซี่ปากเริ่ม ตึงขึ้นเรื่อยจังซี่แต่ว่า เอฟ ซี ถามอยู่ดอกมีมีขายอยู่บ่ว่าซั่นมากเลย
อืม
เนี่ยจังเสียแผ่นจังซี่มีขายอยู่บ่ว่าซั่น โอ้มีอยู่มีอยู่โทรถามใจบุญรวด อืม
มีมีอยู่ค่ะ
ดีอีหลีที่ขนาดเบิงขนาดเบิงในกล่องนี่หน้าเริ่มตึงแขนก็เริ่มตึงนำ
เดี๋ยวเด้อเป็น
ขนาดมากขนาดมากถ้าหนาได้นี่แขน
มากเสื้อหนาแขนนอนตึงกระตึงน้ำ
แม่นตึง
อืม
ก็
น้ำข้อน้ำหยังตึงเบิด
ดีอยู่ ให้มันตึงน่ะดีแล้วไอ้ทั้งหน้าทั้งแขนนี่แต่ว่าหูน่ะอย่าตึงเด้อหูนี่ <laughs> แต่หูตึงนี่จบเลยเด้
อืม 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 กันหูตึงนี่เออมัน มันเปลี่ยนสั้นน่ะ จะเก่าก็ได้เอ้าวันนี้
ครับ
เว้าต่อ เอฟ ซี เขาเจ้าที่หัวหน่วยเราเลี้ยงตัวเลข วันนี้เลขสำนักที่เขาเนี่ย อีกมือสองมือนี่ อ่าเลขของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเสี่ยวมาแล้วเด้เดี๋ยวมาแล้วเด้
ครับ มื้อนี้เพิ่นได้มาไปมื้อนี้
โทษถามแล้วเมื่อเช้านี่
บ่ครับ
ว่าท่านใด
ยังแม่นบ่
เขาถามมาเบิ่งว่าเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่สิไปเข้ากับไผแน่
ครับ อืม
เป็นไหนงวดของหนึ่งจำบ่
บนล่างแล้วบน้ล่างจังๆเลยเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองครับ
โอ เขาบนล่างอย่างจังเนาะ ให้ว่าเป็นงวดที่เท่าไหร่งวดที่สิบสี่ งวดที่สิฮอดนี่
สิบสิบสี่หรือสิบห้า
สิบห้า
สิบสิบห้าบ่
ครับงวดที่
อืมงวด
อืม
ออกแล้วนี่สิบสี่เด้
ที่ผ่านมาที่ออกเมื่อเมื่อวันนี่
ว่า
สิบสี่เด้บัดนี้สิสิบห้าเด้บัดนี้
โอ้สิบห้าเป็นงวดที่สิบห้าเนาะ เออเดี๋ยวก็ค่อยมาเบิ่งว่าสิได้ตัวใด ก็คือเฮาเอาแนวทางมาฝากกันละไปถือว่าผิดก็อย่าว่ากันบางนี้ก็ได้
ครับ
คือสำนักไหนเขานี่เฮาหมุนวันบักปิ้นนี่หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปให้มามากหลาย อืมบัดเอาของเพิ่นมาแล้วเพิ่นลืมซะบ่ได้ซื้อนำซะ
ช่วง เลขสิออกเฮาบ่ได้มามาย้ำกันอีกเทื่อนึง
อืมอืม
ครับมันก็เลยเฮาบ่ได้มาสรุปย้ำอีกเทื่อนึงนะ
ที่จริงการเฮ็ดคลิปเนี่ยหมู่เฮาเนี่ยช่วงเลขออกก็ต้องมาย้ำเน้นย้ำอีกทีนึงแต่ว่าก็ถึงว่าเน้นย้ำคันผู้บ่มักก็บ่ซื้อ
ก็เลยลืม อ่า ครับ
ส่วนที่ฮอดมื้อเลขออกมันมีผู้มันมีเลขในใจแล้วที่คน
มีแล้ว
แม่นบ่
ครับแม่น
ส่วนที่ฮอดจ้อมื้อเลขออกมันมีเลขในใจแล้วผู้ใดมาเว้านี่ก็เข้าหูนี่ทะลุหูนี่พูดเลย
อืมเลขเพราะว่าเลขเจ้าของอยู่ในใจเรียบร้อยแล้ว
แม่น ก็คือบ่หัวซ่าแล้วนะโอ้ยใครสิเว้าตัวใดก็อย่าแต่กูมักตัวนี้กูฝันพอแห้งแล้ว
ครับ
เมื่อคืนนี่กูฝันแล้วมันว่า
ครับ
ฝันดีแล้ว
อืม
หรือลังเทียกำลังเสียงเลขจังซี่ นอนเสียงเลขยามคืนนี่ฝันนี่โอ้ยเข้าทางเมื่องวดที่เสียเงินเห็นว่างวดนั้นเชื่อได้ว่า
เอ๊ะ
งวดที่เสียเงินนะโอ้ยเบิดเฉพาะซื้อเลขตัวเดียวหมื่นหนึ่ง
เป็นหยังมันฝันย่ำได้มั่นใจบ่คือไปเลย
ฝันดีนะเนาะ
บ่
เออสาธุเด้อขันผู้ขานอนขึ้นนี่ให้ ฝันว่าได้นั่นได้นี่เด้อว่าซั่น
ครับได้หยังบัดนี้ในความฝัน
หืม
ได้หยังในความฝัน
ไอ้ฝันว่าได้จับปูจับปลาจับนั่นจับนี่นะขันย่ามเขาฝันเขาเสียงเลขเด้
อืม
อันฝันห้านี่ก็จักแนวได้กับว่าฝันตรงกับคำอธิษฐานพอดีดึกไปหมื่นหนึ่งอีก
เป็นไงออกมา
คนละทีบ โอ
<laughs> ตีลังกาปานนังกินกำลังภายในเหรอ้
้ โอ ยแย่แย่ เพราะฉะนั้นก็ เอาง่ายๆว่า ความฝันนั้นบ่เป็นตาพึ่งเสียดอกพ่อพี่น้องเอาของที่เอาโซ่ไฟมันนั่นล่ะที่จริงแล้วก็ได้เนาะ อืม
มันก็สิมี คือ เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นก็สิฮู้ตัวของเพิ่นดีอยู่ดอกคือบางคนนี่ฝันเชื่อถือได้เด้
อืม อืม
บางคนนี่ฝันเชื่อถือบ่ได้
อืม
อ่า ถ้าคนที่ฝันเชื่อถือได้นี่เพิ่นบ่ค่อยฝันเพราะเพิ่นฝันปุ๊บเพิ่นเสี่ยงเลขฝันปุ๊บนี่
อืม
แม่นละหมองหัน
อืม
โยนเลยเพิ่นก็ได้
ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะครับในส่วนความฝัน
อืมครับครับครับ เอาวันนี้ก็สิมาสรุปเนาะเลขสัปเหร่อเอกอืมวันนี้ซะวันนี้เอา มักตัวใดวะ คนมีโชค
ผมก็มักเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วงวดนี้
อืมเวียนในชุดสามตัวบนแต่วันยังมาเน้นดอกว่าชุดใดน่ะ
ครับ ถ้าให้มักเด้อถ้าตามถ้าคนมีโชคมักงวดนี้เด้อ เลขสองหางเนี่ยสิจับเล่นแค่สองคู่
อืม
เอ่อเลือกซื้ออะไรสองคู่เอาตัวยุกลางทิ้งทั้งสองเลย
อืมอืม
นั่นล่ะ
เอาชนกันเลย
แมนเอาตัวยุกลางทิ้ง
สามเจ็ดกับเจ็ดสอง
แมนครับ
โอ้ข่อยอยากเอาอันนี้ลงมาใส่ศูนย์สองนั่นมีจะหางนี่
เอ่อเอาศูนย์มาใส่สองบ่
แม้นเอาศูนย์มาใส่สองกะจิมีเจ็ดสามสามเจ็ด
แล้วก็
เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์
ศูนย์สองสองศูนย์มันบ่อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะ
เนี่ย ชอบส่วนตัว
ครับผม
อืม
ส่วน เอฟ ซี เบิ่งแล้วมักตัวไหนก็
อืม
ลองพิจารณาเบิ่ง
อืม
ครับ
อืมแม่น ตัวเนาะ
ครับ
อ่าก็ถือว่าชัดเจนสำหรับเลขสัปเหร่อเอกนะครับเด้อเอาไปเปลี่ยนแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวเจ้ามือเจ้าเว้นสัปเหร่อเอกมาเน้นย้ำตัวใดก็สิเว้าสู่ฟังอีกทีหนึง อืม อันนี้ครับคือคร่าวๆสำคัญวันต่อไป
ครับ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวให้มือใดคนตายหน่อยๆก็เนาะเพิ่นสิได้มานั่งเว้าได้
อืมอืมโอ้ใส่ดีอยู่ตลาดนี้ก็ได้ อืมนี่ใส่ดีอยู่ใส่ดีอยู่
เอ้า
มันเย็นดี
นี่เด้อันนึงแหม
อ๋ออันนี้พอเสี้ยนแกนเขาลงไปแล้ว
มาเฮาสิไปตามเพิ่นมื้อใด
โอ้พอเสี้ยนแกนบ่
นี่
โอ้พอเสี้ยนแกนนี่เดี๋ยวต้องหาจังหวะเพราะว่าเพิ่นยากงานเฮาไปกวนเพิ่นหลายก็บ่ได้
ครับ อื
เพิ่นบัดสิว่าเฮาบ่รู้จักความนะที่จริงเฮาก็บ่อยากรู้จักความคือกันนั่นล่ะ
ม ครับ
อืม
อืมเฮาก็อยากได้เลขเนาะ เพิ่นก็คันไปกวนเพิ่นหลายมันสิเสียเวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นจังซี่นะ
ครับ
ต้องให้เพิ่นว่างๆแต่ว่าที่จริงแล้วเลขเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วที่ต่อมาเนาะ
เนาะ แม่นแม่นเพราะเส้นแกนนี่คือ
คันผู้ตามพอเซียนแกนนี่โอ้ให้ว่า
ว่างบ่ได้เลย ครับ
สุดยอดเลย เนาะ
แม่นแม่น
เอาเอาสั้นตัว
ครับผม
ครับ
เนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ครับผม
คร
ครับผมครับ
ครับขอบคุณคนมีโชคหลายๆครับผมครับ